โอฟ้าสวรรค์จงเงี่ยหูฟังและให้เราพูดและโอแผ่นดินโลกจงฟังถ้อยคำจากปากของเรา ให้คำสอนของเราตกลงมาเหมือนฝนให้คำพูดของเราหยดลงเหมือนน้ำค้างเหมือนฝนละเอียดบนพืชอ่อนและเหมือนฝนตกหนักบนหญ้า เพราะข้าพระเจ้าประกาศพระนามของยาฮูอาจงประกาศความยิ่งใหญ่แด่เอโลฮิมของเรา ศิลาผาพระราชกิจของพระองค์สมบูรณ์แบบเพราะทางทั้งปวงของพระองค์ยุติธรรมเป็นเอลแห่งความจริงและปราศจากความอธรรมชอบธรรมและเที่ยงตรงคือพระองค์ คนชั่วโคตรที่บิดเบี้ยวและคดโกงได้ทำลายตัวเองมลทินของพวกเขาพวกเขาไม่ใช่บุตรของพระองค์ เจ้าทำเช่นนี้ต่อยาฮูอาหรือโอประชาชนโง่เขลาและไร้ปัญญาพระองค์ไม่ใช่พ่อของเจ้าหรือผู้ที่ซื้อเจ้าผู้ที่สร้างเจ้าและสถาปนาเจ้า จงระลึกถึงวันเวลาโบราณจงพิจารณาปีแห่งหลายชั่วอายุคนจงถามบิดาของเจ้าและให้ท่านแสดงให้เจ้าเห็นผู้อาวุโสของเจ้าและให้พวกท่านบอกเจ้า เมื่อผู้สูงสุดประทานมรดกแก่บรรดาประชาชาติเมื่อพระองค์แยกบุตรทั้งหลายของอาดัมพระองค์ทรงกำหนดเขตแดนของชนชาติทั้งหลายตามจำนวนบุตรทั้งหลายของอิสราเอล เพราะส่วนของยาฮูอาคือประชาชนของพระองค์ยาโคบคือมรดกที่ได้รับการจัดสรรของพระองค์ พระองค์พบเขาในถิ่นทุรกันดารและในทะเลทรายที่รกร้างและหอนโหยพระองค์ล้อมรอบเขาพระองค์ทำให้เขาเข้าใจพระองค์ทรงเฝ้าดูแลเขาเหมือนแก้วตาของพระองค์ เหมือนนกอินทรีกวนรังของมันบินโฉบเหนือลูกของมันกางปีกออกรับพวกมันแบกพวกมันบนปีกของมัน ยาฮูอาเพียงองค์เดียวนำทางเขาและไม่มีพระผู้ทรงฤทธิ์แปลกปลอมใดอยู่กับเขา พระองค์ทรงให้เขาขี่บนที่สูงของแผ่นดินและเขากินผลไม้ของทุ่งนาและพระองค์ทรงให้เขาดึงน้ำผึ้งจากศิลาและน้ำมันจากศิลาแข็ง นมข้นจากวัวและนมจากฝูงแกะกับไขมันของลูกแกะและแกะผู้จากสายพันธุ์ของบาชานและแพะกับข้าวสาลีที่ดีที่สุดและเจ้าดื่มน้ำองุ่นเลือดของลูกองุ่น แต่เยชูรันอ้วนขึ้นและแต่เจ้าอ้วนขึ้นและเจ้าใหญ่ขึ้นเจ้าถูกคลุมด้วยไขมันดังนั้นเขาจึงทอดทิ้งเอโลอาผู้ที่สร้างเขาและดูหมิ่นศิลาแห่งการช่วยกู้ของเขา พวกเขาทำให้พระองค์ทรงหึงหวงด้วยสิ่งต่างชาติด้วยสิ่งน่าสะอิดสะเอียนพวกเขายั่วยุพระองค์ พวกเขาฆ่าบูชาแก่ปีศาจไม่ใช่แก่เอโลอาผู้ทรงฤทธิ์ที่พวกเขาไม่รู้จักใหม่ ที่มาเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งบรรพบุรุษของเจ้าไม่เคยเกรงกลัว เจ้าละเลยศิลาผู้ที่ให้กำเนิดเจ้าและลืมเอลผู้ที่เป็นบิดาของเจ้า และยาฮูอาทรงเห็นและทรงดูหมิ่นเพราะการยั่วยุของบุตรชายและบุตรสาวของพระองค์ และพระองค์ตรัสว่าให้เราซ่อนพระพักตร์ของเราจากพวกเขาให้เราดูว่าจุดจบของพวกเขาเป็นอย่างไรเพราะพวกเขาเป็นคนชั่วโคตรที่คดโกงบุตรที่ไม่มีความไว้วางใจในตัวพวกเขา พวกเขาทำให้เราหึงหวงด้วยสิ่งที่ไม่ใช่เอลพวกเขายั่วยุเราด้วยสิ่งไร้ค่าของพวกเขาแต่เราทำให้พวกเขาหึงหวงด้วยผู้ที่ไม่ใช่ประชาชนเรายั่วยุพวกเขาด้วยประชาชาติโง่เขลา เพราะไฟได้ลุกขึ้นในความพิโรธของเราและเผาไหม้ลงไปถึงก้นบาดาลของเชโอและเผาผลาญแผ่นดิน และผลผลิตของมันและจุดไฟรากฐานของภูเขาทั้งหลาย เราจะรวบรวมความชั่วร้ายมาใส่พวกเขาเราจะใช้ลูกธนูของเราให้หมดกับพวกเขา ถูกทำลายด้วยความขาดแคลนอาหารและถูกเผาผลาญด้วยความร้อนและการทำลายล้างอันขมขื่น และด้วยเขี้ยวของสัตว์ร้ายที่เราส่งมาใส่พวกเขาพร้อมด้วยพิษของงูแห่งผงพลี ดาบจะทำให้สูญเสียบุตรจากภายนอกและความกลัวจากภายในทั้งชายหนุ่มและหญิงสาวเด็กที่ยังดูดนมพร้อมกับชายผมหงอก เราได้กล่าวว่าเราควรจะเป่าพวกเขาให้หายไปเราควรจะทำให้การระลึกถึงพวกเขาสิ้นสุดลงจากท่ามกลางมนุษย์ หากเราไม่กลัวการเยาะเย้ยของศัตรูเกรงว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาจะเข้าใจผิดเกรงว่าพวกเขาจะกล่าวว่ามือของเราสูงส่ง และยาฮูอามิได้ทำสิ่งทั้งปวงนี้ เพราะพวกเขาเป็นประชาชาติที่สูญเสียคำปรึกษาและไม่มีความเข้าใจในตัวพวกเขา หากพวกเขาฉลาดพวกเขาจะเข้าใจสิ่งนี้พวกเขาจะพิจารณาจุดจบของตนเอง คนหนึ่งจะไล่ล่าพันคนได้อย่างไรและสองคนจะทำให้หมื่นคนหนีไปได้เว้นแต่ว่าศิลาของพวกเขาได้ขายพวกเขาและยาฮูอาได้ทอดทิ้งพวกเขา เพราะศิลาของพวกเขาไม่เหมือนศิลาของเราแม้แต่ศัตรูของเราก็เป็นผู้พิพากษา เถาองุ่นของพวกเขาเป็นเถาองุ่นของเซดอมและจากทุ่งนาของอโมราองุ่นของพวกเขาเป็นองุ่นแห่งความขมขื่น ช่อองุ่นของพวกเขาขมขื่น เหล้าองุ่นของพวกเขาเป็นพิษของงูและเป็นพิษร้ายแรงของงูเห่า มิได้เก็บไว้กับเราหรือปิดผนึกไว้ในท่ามกลางสมบัติของเรา การแก้แค้นเป็นของเราและการตอบแทนในเวลาที่เท้าของพวกเขาลื่นเพราะใกล้แล้วคือวันแห่งภัยพิบัติของพวกเขาและสิ่งที่เตรียมไว้กำลังรีบเร่งมาหาพวกเขา เพราะยาฮูอาปกครองประชากรของพระองค์อย่างชอบธรรมและทรงมีความเมตตาต่อผู้รับใช้ของพระองค์เมื่อพระองค์ทรงเห็นว่าอำนาจของพวกเขาหมดไปและไม่มีใครเหลืออยู่ไม่ว่าจะถูกขังหรืออิสระ และพระองค์จะตรัสว่าผู้มีอำนาจของพวกเขาอยู่ที่ไหนศิลาที่พวกเขาแสวงหาที่ลี้ภัย ผู้ที่กินไขมันจากการเซ่นสังเวยของพวกเขาและดื่มเหล้าองุ่นจากเครื่องบูชาเถ้าของพวกเขา ให้พวกเขาลุกขึ้นและช่วยเหลือเจ้าให้เป็นที่ซ่อนตัวสำหรับเจ้า ดูเถิดบัดนี้ว่าเราเราเป็นพระองค์นั้นและไม่มีเอโลฮิมอื่นนอกจากเราเราประหารชีวิต และเราให้ชีวิตเราได้ทำให้บาดเจ็บ และเราเยียวยาและจากมือของเราไม่มีใครช่วยให้พ้น เพราะเรายกมือของเราขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์และจะกล่าวว่า เรามีชีวิตอยู่เป็นนิจฉันใด หากเราได้รับดาบแลบแสงของเราและมือของเราจับการพิพากษาเราจะตอบแทนการแก้แค้นแก่ศัตรูของเราและตอบแทนผู้ที่เกลียดชังเรา เราจะทำให้ลูกธนูของเราเมาด้วยเลือดและดาบของเราจะกินเนื้อด้วยเลือดของผู้ที่ถูกฆ่าและเชลยจากหัวหน้าศัตรูผมยาว โอประชาชาติทั้งหลายจงสรรเสริญประชากรของพระองค์เพราะพระองค์ทรงแก้แค้นเลือดของผู้รับใช้ของพระองค์และทรงตอบแทนการแก้แค้นแก่ศัตรูของพระองค์และจะทรงอภัยแผ่นดินของพระองค์ประชากรของพระองค์ แล้วโมเชมาพร้อมกับยาฮูชาบุตรชายของนูนและกล่าวถ้อยคำทั้งหมดของเพลงนี้ให้ประชาชนฟัง และเมื่อโมเชกล่าวถ้อยคำทั้งหมดนี้แก่อิสราเอลทั้งหมดจบแล้ว ท่านกล่าวแก่พวกเขาว่าจงตั้งใจในถ้อยคำทั้งหมดที่เราเตือนเจ้าในวันนี้เพื่อที่เจ้าจะสั่งลูกหลานของเจ้าให้รักษาและปฏิบัติตามพระวจนะทั้งหมดของโตรานี้ เพราะมันไม่ใช่พระวจนะที่ไร้ค่าสำหรับเจ้าเพราะมันคือชีวิตของเจ้าและด้วยพระวจนะนี้เจ้าจะยืดอายุวันของเจ้าบนแผ่นดินที่เจ้าข้ามยาเดนไปยึดครอง และยาฮูอาตรัสกับโมเชในวันเดียวกันนั้นว่า จงขึ้นไปบนภูเขาอาบาริมนี้คือภูเขาเนโบซึ่งอยู่ในแผ่นดินโมอับซึ่งอยู่ตรงข้ามเยริโคและมองดูแผ่นดินเคนาอันที่เรามอบให้แก่ลูกหลานอิสราเอลเป็นกรรมสิทธิ์ และจงสิ้นชีวิตบนภูเขาที่เจ้าขึ้นไปและจงไปรวมกับประชากรของเจ้าเหมือนที่อาโรนพี่ชายของเจ้าสิ้นชีวิตบนภูเขาฮอและไปรวมกับประชากรของเขา เพราะเจ้าได้ล่วงละเมิดต่อเราท่ามกลางลูกหลานอิสราเอลที่น้ำแห่งเมริบาคาเดช ในถิ่นทุรกันดารซินเพราะเจ้าไม่ได้ถือเราว่าบริสุทธิ์ท่ามกลางลูกหลานอิสราเอล เพราะเจ้าจะได้มองดูแผ่นดินข้างหน้าเจ้าแต่จะไม่ได้เข้าไปที่นั่นเข้าไปในแผ่นดินที่เรากำลังมอบให้แก่ลูกหลานอิสราเอล